อุ้ยเหมือนสีมันอ่อนเนาะ <laughs> เหมือนสีมันลอยนิดนึงเนาะ มาอีกแล้วจ้ะ อะไรใหม่ๆจาก โฟร์ ยู ทู รอบนี้ใหม่มาก ใหม่กว่าเดิมจ้ะ ใหม่ทั้งของ ใหม่ทั้งโลโก้ ขอลองนิดนึงนะคะ ตัวนี้ Girlfriend Mousse Mousse เพื่อนสาว เอ้ย ชื่อไทยน่ารักไหม ตั้งเอง เดี๋ยววันนี้จะทาสีนี้นะคะ สีชมพู cool tone ชมพูน่ารักมากๆ แอบเปิดดูก่อน เอ้าทำไมสีไม่เหมือนฝาเลยอะเดี๋ยวจะลองทาแก้มดูนะคะเขาบอกว่าทาได้ทั้งแก้มและปาก อุ้ยมูสมีความแบบนุ่มๆหยุ่นๆ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าปกติไม่ค่อยถูกกับมูสเลย เวลาทาแล้วมันชอบแบบเป็นคราบๆโบๆไงไม่รู้ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ สีชัดมากแม่ ฮัลโหล สีสวยนะ แต่ไม่เหมือนฝากระปุกที่คิดไว้ เป็นไงเธอ แตะลงบนผิวคือดูนัวดูละมุนสวยดี ทั้งที่ตาแต่งหน้ามาแล้วลงแป้งมาแล้วก็แอบกลัวว่าจะเป็นคราบแต่ก็ไม่เป็นคราบจ้ะ แต่ทีนี้วันนี้ปากแห้งฉ่ำเนื้อมูสบนปากจะรอดไหมมาเริ่มแปรงตัวนี้เขาบอกว่านุ่มละมุนเหมือนใช้นิ้ว เอาแล้วทำไมไม่ใช้นิ้วอะ <laughs> ใช้แปรงทำไมแซวหลายรอบแล้วนะ อุ้ยเหมือนสีมันลอยนิดนึงเนาะ <laughs> อาจจะเป็นคนผิวเข้มด้วยมันก็เลยดูอ่อนนิดนึง
แต่สีบนแก้มกับบนปากต่างกันอยู่นะพอลงไป
ใช่อยู่บนแก้มแล้วมันดูแบบชัดเจนอะแต่ว่าอยู่บนปากทำไมมันดูอ่อนจังอะอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งทาทาให้เรียบร้อยก่อน
อืม
ปากแห้งรอดไหมภาวนาขอให้รอด <laughs> ลิปมันใกล้ฉัน <laughs> ปากแห้งไม่รอดอะแต่เนื้อถามว่าดีไหมมันก็ดีถ้าเทียบกับมูสที่เคยใช้ในอดีต สรุปนะคะ โฟร์ ยู ทู มูสเพื่อนสาวนะคะ แก้มสวยแต่ปากแห้งไม่รอดอะแม่